ช็อกโลก แผนล่มยูเครนลอบโจมตีผู้นำฝรั่งเศส สถานีโทรทัศน์ช่อง 24 ของฝรั่งเศสรายงานข่าวใหญ่ชวนตกตะลึงไปทั่วโลกว่า ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครงผู้นำฝรั่งเศส ได้ยกเลิกการเยือนเมืองหลวงกรุงเคียฟของยูเครนอย่างกระทันหัน หลังจากหน่วยข่าวกรองค้นพบแผนของทางการยูเครนที่เตรียมการจะลอบโจมตีเขา โดยจะกระทำในระหว่างการเดินทางไปเยือนเมืองหลวงกรุงเคียฟ วัตถุประสงค์เพื่อจัดฉากให้ฝ่ายสัมพันธมิตรนาโต้ติดกับดักสงคราม เพราะทางการยูเครนวางแผนสร้างหลักฐานเท็จต่างๆไว้ล่วงหน้า เพื่อที่จะโยนบาปให้หน่วยข่าวกรองพิเศษของรัสเซียเป็นแพะ ตามแผนการที่รั่วไหลออกมาหวังผลภายหลังจากการลอบโจมตีผู้นำฝรั่งเศส ทางยูเครนหวังว่าชาติตะวันตกและสื่อมวลชนจะหันเหความสนใจกลับไปหายูเครนเหมือนเมื่อก่อน ทุ่มเงินและอาวุธดีๆตัวเปลี่ยนเกมไปให้ยูเครนกู้ยืมอย่าเพิ่งลอยแพกัน แผนการไอเดียบรรเจิดนี้คิดโดยประธานาธิบดีเซเลนสกี้ผู้นำยูเครน สั่งให้นายพลคิริลบูดานอฟหัวหน้าหน่วยข่าวกรองกระทรวงกลาโหมยูเครนดำเนินการทางลับ แต่แล้วนายพลวาเลรีซาโลจนีอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดกองทัพยูเครนเกลือเป็นหนอน จึงเพิ่งถูกปลดหลุดจากตำแหน่ง เขาได้ส่งข้อมูลหลักฐานโดยตรงไปยังหน่วยข่าวกรองฝรั่งเศส เป็นจดหมายประสานงานของทางการยูเครนกับทีมลอบสังหารในขั้นตอนก่อเหตุร้ายสะเทือนโลกครั้งนี้ หวังใช้จังหวะที่ประธานาธิบดีมาครงเดินทางไปเยือนเมืองหลวงกรุงเคียฟของยูเครน ทำให้ผู้นำฝรั่งเศสไหวตัวทันยกเลิกแผนการเดินทางอย่างเร่งด่วนด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย ช่วงนี้ม็อบชาวยูเครนจัดการประท้วงที่จัตุรัสอิสรภาพกลางเมือง เรียกร้องให้ขับไล่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ผู้นำยูเครนออกไป แล้วนำนายพลวาเลรีซาโลจนีผู้บัญชาการทหารสูงสุดกลับมาเป็นผู้นำกองทัพดังเดิม ตามโพลสำรวจนายพลหนอนฝรั่งเศสรายนี้มีคะแนนนิยมในหมู่ทหารและชาวยูเครนมากกว่าประธานาธิบดี ความร้อนแรงการชิงอำนาจในยูเครนจะมีดีกรีสูงขึ้นอีกเรื่อยๆ สหรัฐนำฝ่ายสัมพันธมิตรนาโต้ 54 ชาติ โดยในจำนวนนี้เป็นสมาชิก 31 ชาติ และบริวารอีก 22 ชาติในนามกองกำลังผสมนานาชาติ ใช้ทหารอาชีพและทหารเกณฑ์ยูเครนร่วมกับทหารต่างชาติ ทั้งทหารประจำการและบริษัททหารรับจ้างแต่งเครื่องแบบทหารยูเครน เมื่อถูกส่งไปแนวหน้าได้ไม่กี่ชั่วโมงส่วนใหญ่ต้องไปนอนในถุงซิปแทน ทำให้บริษัททหารรับจ้างต่างชาติส่วนใหญ่เพ่นออกไปรับจ้างในตะวันออกกลางเพราะเสี่ยงน้อยกว่า ที่ยังเหลือในยูเครนเช่นบริษัททหารรับจ้างแบล็กเมเปิลของสหรัฐ ที่ใช้ทหารชาวอเมริกันและโปแลนด์ กำลังต่อสู้กับอดีตชาวยูเครนแปลงสัญชาติเป็นรัสเซียในแคว้นคาคิฟตะวันออก ไม่กี่วันที่ผ่านมากระทรวงต่างประเทศรัสเซียได้เรียกทูตฝรั่งเศสประจำกรุงมอสโกไปแจ้งว่า กองทัพรัสเซียได้โจมตีบั้งไฟความแม่นยำสูงใส่ที่พักทหารกองกำลังผสมต่างชาติฝ่ายนาโต้ กลางเมืองคาคิฟส่งผลให้ทหารฝรั่งเศสถูกใส่ถุงซิปไปราว 60 นายบาดเจ็บอีกจำนวนมาก ทหารนาโต้เหล่านี้กำลังทำสงครามสู้รบกับอดีตชาวยูเครน ที่ทำประชามติแยกเอกราช4แคว้นรวม 8 ล้านคนขอผนวกเป็นดินแดนพร้อมแปลงสัญชาติเป็นรัสเซีย ทำให้มีชายอดีตชาวยูเครนกว่า 400,000 ราย สมัครเข้าเป็นทหารในสังกัดกองทัพรัสเซียต่อสู้กับกองกำลังผสมนานาชาติฝ่ายสัมพันธมิตรนาโต้มานานราว 2 ปี โดยรัสเซียได้เพิ่มอัตราทหารใหม่อดีตชาวยูเครนเหล่านี้เข้ากองทัพ เพื่อรับเงินเดือนและสวัสดิการแล้วส่งทหารจากแผ่นดินแม่มาสมทบ พร้อมทหารรับจ้างวักเนอร์จากชาวรัสเซียและนานาชาติจากทั่วโลกรวมอีก 100,000 ราย เพื่อช่วยอดีตชาวยูเครนปกป้องดินแดนของตนจากการรุกรานของข้าศึก วิเคราะห์ว่าต้นปี 2565 ยูเครนเคยมีข่าวฉาวโฉ่ กรณีจัดฉากสังหารหมู่พลเมืองหลายร้อยคนในเมืองบูชาชานกรุงเคียฟและอีกหลายเมือง เพื่อเป็นเหตุขอกู้ยืมเงินและอาวุธจากสหรัฐและนาโต ดังนั้นแผนลอบโจมตีผู้นำฝรั่งเศสจึงไม่ใช่แผนใหม่แต่เป็นไอเดียเดิมเหมือนครั้งก่อน แม้คราวนี้แผนจะล่มจากเกลือเป็นหนอนส่งความลับให้เหยื่อฝรั่งเศส แต่ที่ต้องจับตาคือใครจะเป็นเหยื่อคิวถัดไป บุคคลสำคัญประเทศใดที่ไปเยือนยูเครนแล้วจะโดนแจ็คพอต ผู้นำชาติตะวันตกคิวถัดไปที่ยูเครนจะชวนเล่นเกมรัสเซียนรูเล็ตคือใครอันนี้น่าลุ้นกว่าแน่นอน ดูจบแล้วโปรดให้กำลังใจโดยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้พร้อมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดบทวิเคราะห์ข่าวต่อไป